เสาอยู่นี่มา
มา
บอ
เขาเบาเด้อนั่งหลังเด้
มองครับบ่ต้อง
บอกว่าไป
คันมันตื่นเด้อพี่ยกนิดเดียวมันไปเลยเด้
นั่งน้ำก่อนไหม
บอนั่งหลัง
บอเว้ยนั่งน้ำกับ
บอนั่งหลังขับเบาเด้อ
หลานยายสาว
เออค่อยไปมาแม่ขึ้นมา
อยากได้ร้านเกียร์ซ่า มึงนั่งหลัง แต่เอา
ไปจอดซื้อหลอกก่อนนั่งหลัง
ไป
เออค่อยๆไปเด้อ นาย นายทั่ว
เดี๋ยวค่อยไป
ค่อยไป
เข้าไปอยู่
ถอดเปิดโจ๊ก
ทำก่อนมึงจะขับแห้งเนี่ยตายแล้ว กินบ่ได้หวาน
บอกว่าเปียดบ่เปียดค่อยไป ไปเลย
ฝากชีวิตเด็กกระจอกเลยนี่
บอกแล้วขันมันตื่น
ที่นี่ออกรถกับว่าได้หรอวะที่นี่
เออค่อยๆไป
เลียนะ
เออเลียเนี่ย รถมันเก่า ไป
ก็บ่อยากเชื่อสายตา
อ้วนแหละจัดเที่ยงพร้อมเลย
มาตั้งออกมาตั้งออกเลย
ค่อยไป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 เบาเบา เบา
บ่ได้เชื่อใจเรา
บ่ได้เสียใจไปเลยดิ
ทีเลยบ่ได้เชื่อใจเราเลย
ปล่อยคนเมาไม่ไปเสียใจกันมานั่น
ค่อยไปเด้อพี่ ค่อยไป รถ
ใจผิด
เบาเบาเบา
มาแล้วที
เออไม่ตีลงทง
วันไทยนี่
โอเค
เจ็บ เดี๋ยวมันดีให้เจ็บมันนะเป็นดูแลได้มา
เอ๊ะก็เจ็บที่ใหญ่ครับ
เอาซื้อเราซื้อเราซื้อเรา
ซื้อเราเลย
พ่อมาอยู่ ตัวเป็นไผ่ตัวขึ้นมาบอก
หมากัดปะนี่
บอกมาเอาบอกไปเลย
อย่าหลักของมันเด้อ หรือจะเอาหง
คงดีว่ามั้งเขาไม่อยากกินลายกันครับ
เอาคือเบาเสียงสั่นก็ไม่อยากกินไรกษัตริย์ เห็นหัวอยู่บ่
บ่แม่
<laughs> อันนี้รถผู้ใดนี่แม่ เนี่ยแลกบ่แลกไม่ตีบ่
แสงอีกแล้วแสงเบิดมือ
อัน MSS ขั้นนี้แรกอันไม่ตีป่ะครับ บ่แรกป่ะ อย่ารักลูกเขาเอาให้เพิ่น เฝ้าไปทอน มันสิอันติดล้มอยู่นี่
ไป เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไป
เบาเด้อพี่เบาเบาเบานั่งหลังค่ายนี่ เบาเบาเบา
เบา
ก๋วยเตี๋ยวสี่เด้อเอาสั่งจังไหนของเจ้าปกติสั่งจังไหน
สั่งธรรมดานี่ล่ะ
บะหมี่เหลืองเนื้อ
เออ
หมูหมัก
นี่หมูกับ
เจ้าสั่งอย่างล่ะ
เนื้อเปื่อยเอาเนื้อเปื่อยเขาจังกืนลืดง่าย
ลึดอ่ะอมลึดอ่ะ ใส่ไข่เจียวใส่เจียวพร้อมกะเพราใส่น้ำ
ไงเอายิ่ง
เอาบ่แม่นบ่เอาผมรอเล่นเอาน้ำเพิ่นล่ะน้ำเพิ่นล่ะ
ครับ
อมลึดอมลึด
บ้านกอง
ซาอ่อนดิ
ซาสักซาสัก
อ่ะ สักสักไป
โอ้ยเรามองด่าเลย
นี่เนื้อเปื่อยโอ้ลึดลึดลึด We gonna order beef noodle
เป็นไงไปได้
competition with ลูกอีสาน
เฮ้ยมึงก็บอกหากูได้ไรกูว่าก่อนเลย
อันนี้ยังพี่อัน บักทั่วบ่
ผักบุ้งครับ
ผักบุ้งเอาเนื้อหมีเด้อพี่
สุดาอีกสองแล้วไปเนาะ
สุดา
มึงไปเสิร์ฟเราเลยมั้ย
บ่เฮากินน้ำ
ไปกินน้ำ
เราน้ำแม่น
เอา สุดาสองขวด
ครับบรรยากาศในร้านครับ แม่สุดรอหันหน้านี้ซ้ำโอ้ตา
อันนี้ใส่ซ่าบ่นี่พี่
บ่
บ่ครับ
ใส่แต่ต้นผงชูรส
เบิดเท่านั้น
อัน บอกคนไปไทยนั่นไป นั่นต้นผงชูรสอยู่ข้างนั่น
ต้นหยังต้นม่อน
เอาคนว่าต้นผงชูรสมาจากประเทศลาวเจ้าย่างไปไทยไว้หรือ
แท้บ่
อันขนม ไปไทยแม่
ต้นซ่าน่ะ
บ่ มันไม่ได้ผิดกฎหมายเด้นี่
คือต้นหมูฮงนี่
อันเนี้ยเปียเด้อเนี่ยอันนี้ยังก็คนสั่ง
เอายังไปชุ่ม
อันนี้เนื้อเปื่อยเนาะ
เนื้อเปื่อยค่ะ ต้มตุ๋นอย่างดีแล้วก็มาหั่นสวย
ได้
ๆตุ๋น2 ชั่วโมง นิ่มมากก็ไม่ดีแข็งมากก็ไม่ได้
ต้องพอดีพอดี
จ้ะ2 ชั่วโมง
อะไรครับ
เปลี่ยนเรื่องโมดู
สองจานได้ป่ะ
จักแล้ว
เออสองกับสองเลยวะ
นี่
มาหลุด
สู
กินรด
เอาเลยเลย
กะเพราเนี่ย
ให้เพิ่นกินได้นั่นให้เพิ่นกินได้
เออ
ว่าท่านกินเขากินได้กินได้
กะเพราเนี่ยครับ beef basil
มือนั้น
เนื้อเปื่อยพร้อม
มัน
แต่แซ่บไปเลยครับ
ถ่
ถ่าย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 รูปห่อถ่ายรูปเลยโอ้แสงมาทางคุณว่ะ
คำที่ว่าหักหลาย
อันนี้ไหลไป
โอ้นี่ก็ว่าร้อง
หัวใจ เอาไผ
เอาหยอก
บัดเมื่อคืนน่ะนะยังลุยลุยลุยไปทางไหนบุ๊
เฮียน้ำหากัน
เก็บถ้วยก่อนไปยัง
จ่วย
เก็บร้านไม่ได้ป่ะล่ะเก็บร้าน
เก็บหลาน
เดี๋ยวเราไป ขาดปิดก่อนนิ่มๆนิ่ม
เออเอ้ยสุดยอด
ๆน้องหักเอ้ย
กะเพราโคตรแซ่บเลย
แซ่บรู้แล้วร้าน
ก็ว่าส่งก๋วยเตี๋ยวก่อน
พกตะละเม็ดพร้อม
เพราะว่าไม่ได้เอาไว้ทั้งไหนได้เอาไปวัดอันก๋วยเตี๋ยวนะเสียงเงี้ย
ตะละเม็ด
เอาได้มั้ยนั่งกันเฮ้ยนั่งนี่
บอกว่า
เดี๋ยวลิ้นหล่อเนี่ยลิ้นหล่อเนี่ย
เทค
ให้เรากินสาผัก
ตายตายเส
เอาไงเราจะเริ่มเลยไหม
เดี๋ยวขอพันขอมาเดี๋ยวว่าได้อยู่นั่นยายสามาถ่ายคลิปอยู่ ว่าสินัดว่าสิแวะไปหาอยู่ดิส่งมาหากันก่อน เออถ่ายอยู่หันก่อนถ่ายอยู่หัน
ไอ้เบ้าอ่ะ
โอเคกองเขาหนูถ่ากองเขาหนูถ่า โอเคป่ะโอเค
พี่ยังกูร้อง
จากทางผุนไหม โอ้ผักเสียเพิ่นสั่งกะเพราเนื้อเอาความครับกะเพราเนื้อเปื่อย
แอคชั่น
เดี๋ยวผมกินอีกครึ่งจานเลยดิ
เดี๋ยวเจอกันครับวันนี้เดี๋ยว
กินเขาเนี่ยครับเดี๋ยว
ผมกินก๋วยเตี๋ยว
ส่งเขาประกวดครับเดี๋ยว
เอาอันนี้ให้คุณ
บ่ได้เลย
คุณหนึ่ง
บ่
ได้ผมกินได้อยู่แต่ว่าอยากให้พี่กินเขาได้ไหม
มันเป็น
ใจตัวอะไรเพื่อน
เอาเลย
เดี๋ยวผมอันไหนอันไหนถ้วยผมนี่
นี่ถ้วยเจ้า
อันนี้น้ำซุป
ผมอยากให้เจ้ากินเขากับคุณอูฮักเชื่อผม
ได้เดี๋ยวผมตั้งกล้องกิน
อันนี้
แซ่บๆน้องกัน
เมียนอันนี้น้องไส้หักผมเลย
เขาให้เป็นไอ้ายหรอวะ
อย่าว่ากันอย่าว่ากัน
มีในออนทัวร์ครับมือนี่นี่สุดยอดมากครับโอ้ยเสียงดัง
เอาแป๊บเดียวผมหมดเลยได้กับเพรา
เจ้ากินกับน้องไส้
นั่งฟังนั่นได้ครับไปนั่งน้ำกันเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องเห็นมาทุกคน
เดี๋ยวตีข้าวกล้องข่อยเลยข่อยไทย
นี่นะครับบุรีรัมย์FC
เอาละมาเลยเอาเอา
เอาละเด้อมือนี่
สี่คนละอ่ะ
เรามาโอ้เอาแล้วครับอาทิตย์นี้ของแท้มาก่อนมูเลย
เอียง
ขอนั่งน้ำเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้ทาพร้อมอูเด้อูจะเพิ่งกินแล้วอันไหนได้ทัวซิมก่อน ยำโซ่นะเพื่อนเอกลักษณ์
เดี๋ยวละ
กับบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจังได๋
แหม่ยังมาลองเพลงอยู่
เอาแม่โอ้ย บุรีรัมย์ FC แล้ว
เดี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวให้พี่เราก่อนโอเค
ไปแล้ว โอ้หลุดส่วนเสียนเสียนกับกล้อง
เดี๋ยวขออยากจังได
จัดไป
จบพอ
แต่ที่นี่ครับครบทุกคน
ขอโทษอีหลีเพื่อน
บ่ห่อนน้ำบ่ห่อนวะ
ครับผมครับ
อันนี้ห่อนวะ
ขอโทษอีหลี
กินอิ่มแล้วเมื่อนอนแล้วบัดนี้
ถอดแว่นออก
นอนเว้นพร้อม
ช่วย ตบผมบาดถอดแว่นออกนะ
ลูกอีสานเห็นผมรอกว่านะครับ ถอดแว่นนะ
มาครับที่ซิม
น้ำอาบเต็มคืนนี่
ปาด อูเบิร์ดเหรอครับนี่สุดยอดมากเลย
เสียนี่ไม่อยากถอด
ครับผมอยากดวลก๋วยเตี๋ยวครับอยู่นี่
มาเลย
ตอนนี้กินได้
เอาเสียสาเสีย
มีปัญหา
ผมสองเที่ยวเท่านั้นแหละ
ไม่อยากถอด
เดี๋ยวขอปรุงก่อนขอปรุงก่อน
โอเคได้ตั้งแต่เริ่มไปนี่
ยัง
ซัดเราได้นี่
เอาฟันเลย
เดี๋ยวผมขอปรุงแป๊บนึง อีกก่อนครับ ชูก้า
เพราะว่าวัดการแฮมเบิร์ดครับ
พริกเขาเอิ้นยังพริก
Chili
chili
Sugar chili
เอาซอสพริกเขาเนี่ยเพื่อนซอสพริกดิ
ซอส chili sauce นี่เด้มึงเขียน chili sauce
chili sauce
อันนี้ดิ
อันนี้แซงโสม
ใส่ได้อยู่อ่ะ
โอ้เถงไปเย็นเด็
ลูกอีสานใส่แปลกๆ
เอ้ย
ใส่กะปิกะปิ
แมนขาดอะไรครับแตงนัว
กินได้ไปเลยนี่หิวด้วย
เอากินไหมกินไหม
กินเลยกินเลยครับกินเลยเอาน้ำส้มนะเพื่อนขอน้ำส้มนะมอน
น้ำส้มน้ำส้มมิรินดาเด้อ
มิรินดาบอกเขาเป็นมิรินดาบอก
บ่น้ำส้มเนาะ
เขาเอิ้นเลมอนบอกน้ำส้ม
บอ vinegar
vinegar
ฮากิลียังมาหา
ครับผมครับ
อีหลี
ผมไม่ได้กินง่ายนะ
อย่าเพิ่งกิน
เอาไม่กินอะไร
ผักเต็มๆเลยครับผักแบบสุดยอดมากเลยร้านนี้สุดยอด
มี มีพริกบ่นี่
นี่ครับพามาต้อนรับร้านยายซ่าครับ
ลูกโดด
ร้านดัง
เออลูกโดดมีบ่ครับ
บ่มีมีแต่ผักสด
บ่มีมีแต่แม่โดดเอาบ่
บ่ให้บ่
ความจะลุยกันมานานหรอวะ
เอา 1 2 3
อย่าไปอย่าเพิ่งไรเว้ย
นี่ 5 4 3 2 1เอาไป
จับไป
จอ
เอาตะปูให้มันลงโตครับมัน
จอปอ
เอา
เดี๋ยวใจเย็น
นัดเดียว
ใจเย็น
ตรงกลางนัดเดียว
ใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เอากันน้องอูเฮ้ย
ใจเย็น
เดี๋ยวครับขอเพิ่มรสชาติแป๊บนึง
ใจเย็นเย็นจะ
อันนี้ว่อมรอดเลยนี่กินกะเพรารอดเอาไป
ใจเย็นเย็น
เอา action เลย action เลย
5 4 3 2
5 4 3 2 1
พี่โจบางไหนก่อนพี่โจบางไหนก่อนพี่โจบางไหนก่อน
5 4 3 2 1
action action เฮ้ย
เอายัง
เอา5 4 3 2 1 action
ต่อสู้กัน
โอ้ยไปเลย
บ่
ตาม
ไป
บอกคนซื่อๆคนซื่อ
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
บ่ไปน้อง
สุด
แบบนี้บ่เอา
เนี่ยมีคนมากำกับอีกประเทศนี้
ๆหวานดีหวานดี
ใจเย็นเสื้อไอ้นี่เป็นยัง
เหมือนแล้วอีสองคำอีวะ
เสียนไปเลย
เหมือนแล้ว
มื่อนี้เน้นบรรยากาศครับต้อนรับน้องอู
น้องอูขี้ไรผดดี
เมื่อยนายเอาตัว
ตั้มบอกนะ
ผมเมานะครับเนี่ย
เดี๋ยวธนู น้องอูเป็นคนขี้ไรขี้ไรก็เจ้าอีกนี่หรือ
อีหยังนี่เจ้าก็บอกยังกินแม่เลยไหม
เจ้าก็กินได้ไหมไม่ใช่ดีไหม
เอาไว้กินแพงเลย โอ้เผ็ดอีวะ พริกผู้อีวะ
กินก้อนกินเขาก้อนครับ
ขอโทษที่โตพอดี
กินเขา
อย่ามาครับไอ้เยี่ยมเลยกันสุดยอด ลูกชิ้นสองลูกครับ 30 บาท
โอ้
แมวหมดแล้ว โอ้เงินเหรอ เพียเจ้าบ้านมันเหรอวะ
โอ้เหงือดไหลกัน
เจ้าแพนแพ้เพื่อนนะครับ พี่ผู้เพชรอี เอาไอ้นี่แม่เจ้าว่ากินบ่ยีดิ คนละเคียงเจ้างางงางงางอยู่ดิ
เนื้อถึงง่ายเนื้อกินเนื้อถึงง่ายครับ
โอ้ยพอแล้วบัดนี้
แซ่บมากสุดยอดครับ <laughs> วัว
โอ้ย
หัวอีว่ะ
โอ้โหดี
เขาเลยหัวหรอก
ใส่หัว
รอเขาเผ็ดอีอยู่นี่
เพิ่น
โอ้ต่อสู้ต่อสู้ครับต่อกลับไหมครับ
อมลึดไหม
นี่ครับกะเพราเนื้อเปื่อยสุดยอดมาก ดูเป็นคน จังครับเมนูเยอะเยอะ
กูบ่ยอมกันเหรอวะ
ไม่ยอมกันเหรอ
สูบแรงๆสูบแรง
ไม่ออกดังนะเพื่อน
จัดไป
ๆเนี่ยเบิดกวนเดี๋ยวที่นี่
เพิ่นมากิน เพิ่นมากิน
กินนี่กินได้พี่
ออกของอยู่ออกของอยู่
กินเนี้ย เอ้าเจ้าก็มากินเนี่ย จาน บอก
สิกินบ่กินอยู่นี่ โอ้เรากำลังมวนอยู่
บ่กินพอสิกินได้แบบนี้ ใส่หูบด้วยจัง
สายครับอยากกะเพรา <laughs> เยี่ยมมาก นั่งกินก๋วยเตี๋ยวครับ โอ้หักเสียครับ
หมูครับคนหนึ่งครับ
ฮะ
บ่หลับบ่หลับบ่หลับให้เรากินแน่เรากิน
ไม่กินก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่ามันเมาโหลเนี่ย
สดแน่มันมีแน่ห้องทองก่อนเพื่อนเพื่อน
กินได้โหลไหม
ก่อนเลย
ไปทำโปรเจกต์ที่ทั้งสอง
เขาฆ่าคอเฮ็ดจังก่อใจมังใหญ่มีเฮ็ดจังสี่แต่ผีมาเข้าฝัน
ขอบคุณครับที่ติดตามครับตอนนี้คือ คุณดีดอันนี้จังหวะกันคิดเงินก่อนเท่าไหร่
โตหูจักบ่เรื่องมันเลยว่า
ฮะ300
บอกว่าบ่อนบ่อน
แล้วแต่โตสิหูว่าหูจักบ่หูจัก
โอ้ย 200พอแล้วโอ้เกินนั่นมันถ้วยละ
เข้าใจบ่
เดี๋ยวเขาจะปรึกษา
30 ก๋วยเตี๋ยว4ถ้วยผัดกะเพรา 2เท่านั้น
เดี๋ยวซี ครับผม
เท่านั้น
นี่ครับโซดาครับ
เออโซดาน้ำแข็ง
โซดา
ครับครับ
น้ำแข็งบ่ฟรีบ่อยู่นี่
ครับพี่ครับเอาพิเศษเลยครับ320
เข้าใจบ่อู
บาทครับผม
3 ยี่เหรอ
ครับผม
โอ้เข้าใจบ่
เดี๋ยวผมยังเขาออกไปก็ได้เพื่อน
เดี๋ยวน้องมันเข้าใจเบิดแหละ
เอาได้ก่อน
เขาออกไปก็ได้
เอาว่าพอแล้วโอ้แต่มันใจ
เดี๋ยวแรกเขาเรื่องในย่างผักใหญ่
บ่ยากบ่ยาก
ก็ต้องท่อนมาครับ
เอาอีเพื่อน
พอนตัว เอาอยู่ด้วยนี่
เอ้ยซื้อกับเขาอยู่
เออ